นายสุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ออกมาแฉว่าอดีตนายกทักษิณและอดีตนายกยิ่งลักษณ์มาคุยขอให้ถอนฟ้องนายกเศรษฐาครับ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ระบุว่านายทักษิณขอให้ถอนฟ้องนายกในช่วงที่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจและยังมีโอกาสได้คุยกับนางสาวยิ่งลักษณ์ด้วย นายสุทินบอกว่าอันนี้ไม่รู้ไม่กล้าพูดไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือไม่จึงไม่กล้าออกความเห็น ขณะที่เจ้าตัวนายกเศรษฐาทวีสินนะครับยืนยันว่าไม่เคยถามไม่เคยคุยประเด็นนี้กับอดีตนายกทั้งสองคนส่วนที่หลายคนมองว่านายกทำงานหนักแต่กลับถูกคดีตามมาเป็นหางว่าวนายกก็บอกว่าเมื่อก้าวเข้ามาเป็นนักการเมืองก็ต้องยอมรับกระบวนการตรวจสอบจากองค์กรอิสระไม่ได้เสียกำลังใจอะไรยังคงตื่นเช้าไปทำงานเหมือนเดิมทุกวันครับ